พระเอกมารับแล้วค่ะ เลิกงานกลับบ้านกันค่ะ
Ja, det här är P4 Kalmar med en efterlysning.
พ่อใหญ่แล้วเอา
Ett 20-tal hästar ska vara på rymmen eller är på rymmen i centrala Västervik enligt uppgifter då till Sveriges Radios trafikredaktion och som även polisen
รถ ข่อยนะไป ทำงานนะคะเรามา ส่งข่อยตอนเช้า แล้ว กลับ มาหาข่อยตอนข่อยเลิกงานนะคะ อาไทย
Hur på det FC?
bekräftar. Om du har sett de här hästarna och har bild och film så vill vi jättegärna, jättegärna höra av
Idag är det varmt.
อัตรา hur många grader här nere?
dig. Vi finns på sociala medier. Du kan också mejla p4kalmar@sverigesradio.se.
15.
Ja.
Alltså p4kalmar@sverigesradio.se med bild och
Nu är du hemma.
Vi är hemma.
Mm. Du kan filma slow. Bara gula blommor. Oj, och jag blir här igen.
ทุกคน รถมอเตอร์ไซค์สองคันนี้เพิ่นมาเบิ่งรถพ่อใหญ่นะคะ พ่อใหญ่ยังบ่ทันได้ไปตรวจสภาพ เพราะว่า รถมันมีเสียงหม่องหนึ่งดัง เราจะซ่อมให้มัน perfect ก่อนนะคะทุกคน นั่นแหละ
Med display och sådär som skärmen går ut.
เพิ่นอยากได้แฮงตอนแรกเพิ่นถามซื้อรถข่อยนะคะ แต่ว่าข่อยบ่ขาย
Det ligger i den bilen. Jag har sån med skärm som går ut och så är till och med internet i den. Ja. Man kan sätta simkort och allting.
Gonna take for the other one. From the other car. So I fix it.
หน้าซัมเมอร์คนรวยเขาก็จะมีรถชอปเปอร์แบบนี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็ขี่ไปประชุมกันจิบกาแฟนะคะ
I sleep already.
ทุกคนวันหนึ่งหันผู้บ่าวสองคนมาเบิ่งรถพ่อใหญ่นะคะ ปีที่แล้วเพิ่นเจอรถข่อย แล้วที่นี่เพิ่นเลยถามซื้อรถข่อยนะคะพ่อใหญ่บอกว่า รถภรรยาฉัน ฉันขายบ่ได้ว่าซั่น แล้วที่นี่ เพิ่นก็เลยพ่อใหญ่ได้บอกเพิ่นว่าเบิ่งรถคันเขียวปีที่แล้วนะคะ เพิ่นมาเห็นสภาพเพิ่นเลยบอกว่าให้10,000ว่าซั่นพ่อใหญ่เลยบ่ขายเลยบ่ซ่อมนะคะตอนนั้น แล้วที่นี่เพิ่นเลยมาอีกรอบหว่างอาทิตย์ก่อนนะคะ นั่นแหละ เพิ่นเลยมา หาพ่อใหญ่ว่าจะให้ 15,000 ว่าซั่น แล้วข้อยเลยบอกพ่อใหญ่ว่าขายเท่าใดก็ขายโลด ข้อยว่าจั่งซี้ แล้วมื้อนี้เพิ่นมากับหมู่นะคะ มาอีก เพิ่นก็เลยบอกว่า พ่อใหญ่บอกว่ามันมีปัญหา มันมีเสียงอันหนึ่งแทรกเข้ามา เราจะต้องซ่อมอีกตัวหนึ่ง ลาวว่าจั่งซี้นะคะ เพราะว่างวดที่แล้วน่ะ ไปตรวจสภาพบ่ผ่านนะคะทุกคน เพิ่นเลยบอกว่าค่าซ่อมเท่าใด เพิ่นจะออกให้ ว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละ พ่อใหญ่ก็เลยว่าจะซ่อมภายในอาทิตย์นี้ให้เสร็จ เพราะว่าลาวน่าจะต้องไปเฮ็ดคอกไก่ให้เพิ่นแล้วนะคะ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ ข้อยก็เลยดีใจนำลาวที่จะได้ขายรถนะคะ อาจจะวันที่ 19 ลาวบุ๊กตั๋ว บุ๊กมื้อตรวจสภาพวันที่ 19 นะคะ นั่นแหละ มื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่ 8 นะคะ อีก 10 มื้อ อีก 10 มื้อ 9 มื้อ 10 มื้อ 11 มื้อนี่แหละค่ะ แล้วพอเราขายรถคันนั้นแล้ว เราก็จะขายรถคันแดงนะคะทุกคน รถคันแดงก็ยังบ่ทันได้ตรวจสภาพ แต่อาจจะมีแนวซ่อมบางเล็กน้อยนั่นแหละนะคะ <laughs> นะคะ อากาศหนาวนะคะทุกคน เวลาลมมาจั่งซี้มันก็หนาวคือยามหนาวบ้านเฮานั่นแหละ บ้านเฮาเนี่ยยังว่ายามหนาวก็ยังฮ้อน แต่ว่าอยู่นี่นะ หนาวนะคะ แต่ตอนขับรถออกจากที่ทำงานมาก็ 15 องศาก็บ่หนาวนะคะทุกคน อากาศดี พอมาฮอดบ้านก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ มื้อวันจันทร์เพิ่นว่าจะเอาไม้มาส่งว่าซั่นค่ะทุกคน ถ้าเพิ่นเอารถคันใหญ่มา เพิ่นก็จะมาจอดหลังบ้าน แล้วพ่อใหญ่ก็จะให้เพิ่นเอาไม้วางนี่ นั่นล่ะค่ะ พันธุ์ดอกไม้ข้อยอาจจะเปลี่ยนแผนเป็นหว่านหน้าบ้านนะคะทุกคน แล้วทีนี้เพื่อนบ้านส่งข้อความหาพ่อใหญ่ว่าสิให้ตัดหญ้าให้บ่ว่าซั่น บัดนี้ดอกไม้มันผัดเต็มบ้านอยู่ บัดนี้มันอยู่กระจัดกระจาย มันบ่อยู่เป็นหม่อง พ่อใหญ่เลยว่าตัดออกโลด <laughs> นี่แหละค่ะ <laughs> เอ้ย ก็เลยสิได้ตัดหญ้าออก ก็ถึงสิตัดต้นดอกไม้ออก แต่ว่ามื้ออื่นข้อยจะย้ายต้นน่ะ เดซี่ออกมาอีกอยู่ เพราะเดซี่หลายหลาย คันเฮาตัดแล้วจั่งซี้ มันก็จะบ่เป็นดอกนะคะ เพราะว่าตัดยอดออกแล้วจั่งซี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะเกิดโป่งอีกอยู่ เพียงแต่ว่าพอมันยาว มันก็ยาวพร้อมหญ้า ยาวพร้อมหญ้าแล้วก็ตัดอีก มันเลยบ่มีโอกาสได้เป็นดอกนะคะทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวจะพยายามย้ายออกมาปลูกหน้าบ้านนะคะ เสียดาย มันแพร่มันหลายนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศขนาดหน้าฤดูสปริงไทม์ยามมื้อแลงน่ะก็ยังหนาวเลยค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ มื้ออื่นเป็นวันแดงกับวันหยุดของข่อยนะคะ มื้ออื่นก็จะเอาขยะไม้เศษไม้นั่นไปถิ่มนะคะ ให้พ่อใหญ่ตัดให้สั้นแล้วก็เอาไปถิ่ม พ่อใหญ่ฝรั่งลาวเป็นคนเฮ็ดอิหยังบ่รีบร้อนนะคะ คือบ่ฟ้าวบ่ฟั่งนะคะ คือจั่งรถนี่แหละค่ะทุกคน ตอนไปตรวจสภาพปีที่แล้วบ่ผ่าน ก็แทนที่จะฟ้าวซ่อมแล้วเอาไปตรวจอีกนะคะ ก็มาติว่าคันแดงเฮาบ่มีรถล้อ อิหยังก็ล้อฤดู อิหยังก็วินเตอร์ซะ คันว่ารถคันนี้คือกัน แม่นเพิ่นบ่เอา แม่นเพิ่นให้ 10,000 เจ้าของก็ซ่อมให้มันเสร็จให้มันแล้ว อันนี้เสียเงินค่าไปตรวจสภาพน่ะสองเทื่อก็เบิดพันกว่าแล้ว ข่อยคร้านเว้านำลาวนะคะทุกคน คันเว้าแล้วก็สิผิดกัน นี่ล่ะ ลาวเฮ็ดอิหยังเป็นบ่เสร็จ บ่สำเร็จ บ่เสร็จจักอันนะคะ เป็นค้างๆ คาๆ นะคะ คือเฮ็ดครัวล่ะค่ะทุกคน ซื้ออุปกรณ์มาแต่ปีที่แล้วพุ้นน่ะ ก็มีอุปกรณ์หลายอย่างอยู่ แต่ว่าเป็นหยังค่อยบ่ซื้อประตู <laughs> เปิดปิดหม่องที่มันจำเป็นนะคะ ผัดอันอื่นเป็นแบงค์ เป็นอัน อิหยัง ซีแพ็คอันอื่นผัดซื้อมา อันที่มันทันได้ใช้ง่าย นั่นแหละ ข้อยเลยว่าลาวน่ะวางแผนอิหยังบ่ถูกต้องจักอย่างนะคะทุกคน ข้อยเลยคร้านเว้านำลาวนะคะ แล้วแต่ลาวสิเฮ็ดบ่เฮ็ดนะคะ เพราะว่าข้อยให้เงินลาวไปหลายแล้ว แล้วทีนี้ลาวก็เงินไปซื้ออย่างอื่น บ่รู้ว่าซื้ออิหยัง ก็ซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถอันนั้นอันนี้ล่ะ คันข้อยถาม ข้อยเลยขี้คร้านเว้านะคะ คันเว้ามาก็สิจ่มก็สิผิดกัน นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าข้อยก็อดจ่มบ่ได้ดอกค่ะ บางครั้งนะคะ ว่าจะเสียหญ้ามื้อนี้ก็บ่ได้เสียดอกค่ะทุกคน เพราะว่าข้อยนะยังเป็นโรคเมื่อยอยู่นะคะ บ่แม่นดอก มันเป็น บ่แม่นเมื่อยแต่ข้อย คนอื่นที่ทำงานเขาก็เมื่อย เขาก็จ่มคือกันนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เคยเป็นโควิดเบิดนะคะ ข้อยก็เลยคิดว่า แต่เขาก็ยังสันนิษฐานว่าเกิดจากการที่เฮาเคยได้รับเชื้อโควิดนั่นแหละค่ะ แล้วเฮ็ดให้ร่างกายเฮาเป็นแบบนี้นะคะ นั่นแหละ นี่แหละค่ะทุกคน <laughs> ข่อยก็มาเว้ามาจ่มให้ทุกคนฟังนี่แหละ <laughs> คิดฮอด FC นะคะ คันว่าจะบ่อัดคลิปทำคลิป พ่อใหญ่ก็ว่าเธอบ่ไปทักทาย FC ติว่าซั่นค่ะทุกคน ก็เลยอยากมาทักทาย ต้นเดซี่ข่อยนะ คันแม่นน่ะ เพื่อนบ้านมาตัดหญ้าให้ ก็คงจะบ่ได้ชมความงามดอกค่ะ เพราะว่ามันกำลังจะเป็นดอกนะคะทุกคน กำลังเป็นใหญ่แล้วก็เป็นช่อดอกน้อยๆนะคะ คันเฮาตัดออกแล้วสิมันก็ โอ้ย เสียดายนะคะทุกคน เบิ่ง ให้เบิ่งอีก นี่นะคะทุกคน นี่จักหน่อยก็เป็นช่อ จักหน่อยก็ออกช่อออกดอกแล้วนะคะ นี่แหละ คันมาตัดออกจั่งซี้นะคะทุกคน นี่ก็ โอ้ย เสียดาย นั่นค่ะ มื้อนี้เราตัดหญ้าอ้อมบ้านนะคะ นั่นแหละ คันตัดแล้วมันก็ดูสวยงามนะคะทุกคน นั่นแหละ เพิ่นก็เลยส่งข้อความมาหาพ่อใหญ่ว่าให้ตัดหญ้าบ่มื้อนี้ว่าซั่น พ่อใหญ่ก็เลยว่า เดี๋ยวถามน้าๆก่อนว่าซั่นค่ะ <laughs> แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวก็สิให้ลาวมาตัดนั่นล่ะค่ะ เพราะว่ามันน่ะ ผู้ฮ้ายแม่นบ่ค่ะทุกคน เบิ่งดูนั่น มันก็ต้องตัดออก นั่นแหละ ต้นดอกเดซี่ข่อยก็เลยสิบ่ได้งาม FC เลยสิบ่เห็น เดี๋ยวข่อยก็จะ มื้ออื่นเช้าน่ะ ข่อยก็จะมาขุดเอา อันที่มันขุดได้แน่จักหน่อยไปปลูกย้ายไว้นะคะทุกคน ได้หน่อยๆต้นก็เอา อันที่ข่อยจ่มให้พ่อใหญ่ฝรั่งแบบนี้นะ เดี๋ยวก็สิมี FC บางท่านนะคะ ที่มาเขียนว่าคือหนีไปแล้วกลับคืนมาเฮ็ดหยังอีกนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่ข่อยจ่มให้พ่อใหญ่ฝรั่งยามใด ก็จะมีคนมาเขียนแบบนี้นะคะ นะคะ มันก็เป็นปัญหาในครอบครัวเล็กๆน้อยๆที่อยากเอามาเว้าซื่อๆนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยสำหรับข่อยนะคะ มันบ่แม่นเรื่องใหญ่โต แต่ข่อยอยากเอามาบอกให้ทุกคนฟังซื่อๆ <laughs> เห็นบ่ ข่อยพาทุกคนย่างอ้อมไปทางพุ้น ทางพุ้น ทางพุ้น แล้วก็มาทางพี้นะคะ <laughs> อ้อมบ้านพอดี วันนี้ก็เข้าบ้านจบคลิป <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ชีวิตของแต่ละคนน่ะ มันก็มีทุกรสชาตินะคะ รสชาติหวานส้ม อมขมหวาน เปรี้ยวหวาน มันเค็ม อีหยังซี้นะคะ ก็มีทุกรสทุกชาติไปนะคะ นี่แหละ แต่ว่าบรรยากาศอยู่นี่ถึงจะหนาวแหน่จักหน่อย แต่มันก็ดีนะคะ เพราะว่าบ่มีมลพิษนะคะ แล้วก็ธรรมชาติสุดๆ เลยนะคะ อยู่สวีเดนนั่นแหละ แล้วมี FC มาคอมเมนต์ว่าอยู่ประเทศไทย 47 องศาพะนะทุกคน ป๊าด ขนาด 15 16 องศาอยู่นี่ คันแดดแฮงๆ ก็ฮ้อนคักแล้วนะคะ นั่นแหละ ข้อยก็ยังคิดอยู่นี่ค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจ ถ้าเกษียณนะ ย้ายไปอยู่บ้านเฮาน่ะ จะต้องปรับตัวมากเลยกับอากาศร้อนๆ แบบนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะ เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็บ่ลืมมาดามนะคะ หลายท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจ มาเขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้อ่านอยู่ประจำนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย